มือปราบสัมภเวสี
ผมขอสำรวจรอบบ้านดิ
ครับครับได้ได้
หมอปลาได้บอกกับทีมงานว่ามีวิญญาณสิงอยู่ในร่างคุณทองสุขจริงๆครับ
ผมขอดูบนบ้านหน่อยดิ เออพี่ครับ ทำไมพี่ถึงเอา <coughs> ข้าวเนี่ยเปลือกเนี่ยวางไว้ตรงบันไดครับ
มันไม่ที่ไม่มีที่จะไว้ครับ
มันไม่ดีถ้าพี่มันบาปนะเพราะว่าพี่เหยียบพ่อแม่เผาศพนะ
อ๋อ ครับครับเดี๋ยวจะ
พี่ขยับนะไม่ดีเลยครับเพราะว่าเนี่ยเห็นไหมตรงกับบันไดเนี่ย
ครับได้ครับครับ ครับครับครับ
นะไม่ดีนะครับพี่เปลี่ยนตำแหน่งนะพี่นำหน้าไป
ครับ ครับครับ ครับครับครับ อ่าได้
นำขึ้นไป
เชิญขึ้นมาเลยครับหมอ
โอ้ย
เชิญครับ
เออ
ได้ครับเบิ้ลได้
โอ้ย
ระวังได้ระวัง อันนี้รูปรูปพ่อ
คนเนี้ย
อันนี้รูปพ่อแฟนครับ แฟนที่เป็น
ตายไปกี่ปีแล้วครับ
ตายนานแล้วครับตั้งแต่ ตั้งแต่เขาอายุสามสิบ
แล้วคนเนี้ย
คนนี้ก็เมียเขา
ตายหมดเลยใช่ไหมครับ
ตายหมดแล้วครับ
เป็นอะไรตายครับ
คนนี้ คลอดลูกคลอดตัวเข้ามาแล้วเขาก็ตาย
เออ
หมอปลายังคงมีอาการอย่างต่อเนื่อง ท่าทางบ้านหลังนี้จะหนักเอาการเลยนะครับ
คนนี้คือ
นี่ ย่าครับ
คนที่ว่าเขาเข้าตัวนี้ใช่ไหมที่คิดว่าเขาเข้าเขาเข้าตัวนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
แล้วคนไหนที่คิดว่าเข้าตัวนี้
เข้าเออ
ตอนนี้เมื่อกี้ก็บอกว่าอยากเข้าอยู่ไม่ใช่เหรอ
แม่ ครับ
คนไหน
เพราะว่าเขามาจากเพชรบูรณ์ครับ ผีเพชรบูรณ์ครับ
แล้วอันนี้คืออาทิไข่ครับ
อัน อันนี้กระดูก กระดูกพ่อกับ จ๋าสองคนเนี่ย
แล้วทำไมถึงมาเอาไว้ที่เนี่ยครับ
อันที่ไว้ที่วัดอันนี้เขาอยากบูชาของเขามันรู้มันผิดหรือถูกครับ
มันมันผิดนะครับเพราะว่าคุณหน้าฟังนะครับเตาเผาศพอะที่ว่าเผาอะคนเราเนี่ย
ครับ ครับ
มันได้เผาแค่คนเดียวเผาเป็นรอยศพพันศพจริงไหม
ครับ อ๋อ
ทีเนี้ยมันมีบ้างศพเนี่ยเขายังไม่หลุดพ้นอะ
ครับ
เขาจะมาเกาะเท่ากระดูกที่ว่าคนเราเอาเนี่ยเอามาบูชาที่บ้าน
อ๋อ อ๋อ
มันก็จะเป็นผลเสียครับ
ครับครับ
เข้าใจไหมฮะ
ครับ
แล้วอันนี้คือ ไปบนอะไรฮะ
อัน อันนี้
ไปรับผานมา
ขัน ขันขันที่เขารับมาน่ะขันที่ว่าขันครูขันอะไรเขานะ
รับมานานยังครับ
นานแล้วครับห้าปี ห้าปีกว่าหกปีแล้วไอ้ตัวนี้แหละขันตัวนี้แหละที่ว่า ผีเข้าอยู่นะ นี่ก็
ไอ้ตัวเนี้ย ได้มาจากไหน ได้มาจากไหน
อ๋อไม่รู้ผมซื้อมาจากไหนลืมที่แล้วครับ
นานยังครับ
นานแล้วครับหลายปีแล้ว ก็ ก็จะเกือบประมาณสิบปีแล้วมั้งที่ ที่ซื้อ
เออ ซื้อมามาตั้งแต่ว่า ปัจจุบันนี้อย่าง
ซื้อก่อนครับซื้อก่อน
พี่เอาลงมาเลยเข้าคุณเนี่ยแล้วก็ผ่านเนี่ยพี่เอาพี่เอาเอาลงมาเลย
ครับ
เขาอะไรพี่พอรู้ไหมครับตัวเนี้ย
ไม่รู้ครับผมเขาเห็นสวยๆงามๆตัวเขาเลยอยากได้ผมไม่อยากได้หรอกตัวแฟนผมนี่แหละอยากได้
เอาไว้เนี่ย อ่ะพี่นำนำผมว่านำผมไปนะ นำผมไปผมขอสำรวจระบาดนิดนึงเพราะว่าผมเข้ามาผมเจอไอ้ตรงนี้ด้วยอะพี่ครับไอ้ตรงตอใหม่ของพี่อะครับ
ครับครับ ครับ
ท่อนเนี่ยฮะ ตอนนี้เพียมาจากไหน
มาจากในป่าในสวนนี่แหละครับในไร่มันนี่แหละ
เอ่อหวาน หนึ่ง หนึ่ง เอ็มเปล่าเรียนขุดมานะ เอาเนี่ย ผมข้อข้อหน่อยอุตาข้อข้อข้อหน่อยผมหน่อยดิ ตีต่อ ตาครับ
ครับ
อันนี้คือต้นไทรไหมฮะ
ต้นไทรครับ
อ๋อที่บ้านเผาถ่านใช่ไหม
ไม่เผาถ่านครับแต่
มันถึงมีตอใหม่อีกขนาดเนี้ยครับ
ตอไม้เอามาไว้ทำฟืนเผาปูนครับต้นต้มปูน
ต้มปูนอะไรครับ
ปูน ปูนหมากครับปูนเคี่ยวหมาก
อ๋อเอาไปขายที่ไหนครับ
ครับไปส่งตามตลาด ส่งตามแผงตลาด
ที่บ้านเลี้ยงม้าเยอะมากเลยนะ
ครับหมา หนึ่งโหล ข้าวของมันเยอะเลยเลี้ยงหมาเยอะครับ
แดงแค่นี้ใช่ไหมครับ
แดนอยู่นั้นที่เออเป็นต้น
แค่นี้พี่เจมส์ตรงนี้ อ๋อเห็นมีสายสิ้นคุณต้าเคยมาทำพิธีใช่ไหม
ครับ มี
ใครมาทำพิธีครับ
พระครับพระมาสวดทำบุญบ้านให้ครับ เลย
ทำบุญบานเลี้ยงพระหรือว่าทำไงครับ
ครับ ทำบุญมาสวด เอาพระมาจากโคราชเก้าองค์ก็มาสวดทำบุญทำอะไรธรรมดาเนี่ยครับ
นานยังครับ
ก็นานแล้วครับ มันสิบ
อ่ะ แล้ววันที่มาสวดนะแฟนมีอาการไหมครับ
มีแต่สั่นสั่นสั่นนิดนิดหน่อยหน่อยครับเห็นแต่เขายกมือไหว้สั่นอยู่ แต่ว่าอาการแบบนี้ไม่มี
แล้ว อาการมันได้เพิ่งเกิดมาอะไร
ก็ อาการแบบนี้ก็เพิ่งเกิดอยู่ระยะมาสองสามปีนี่แหละ ครับ
อ๋อ
สองสามปีเนี่ยแต่อาการหนักๆอย่างนี้ แต่ที่รู้ๆเขาเป็นมาสี่ห้าปีแล้วล่ะ ต่อทางนู้นผมก็วางไว้ เนี่ยเออด้านหัวมือ
อันนี้ปลูกต้นอะไรครับ
ปลูก เบี้ยอันนี้เบี้ยพริกกับพริกขี้หนูอันนี้ก็ต้นนี่ อะไรเขา
โอเคมีสองมีสองท่อน
มีตอแค่นั้น
คุณตาตอกไปเลยฮะตอกทาซันเนี่ยตอกไปเลยท่อนเนี้ย ทาซันนะฮะตอกไปเลย
เท่า
ไม่ตอกตอกไอ้ตรงที่หันต้นไม้เข่ามันเนี่ยอันเนี้ย
หมอปลาให้คุณบุญมีตอกเหรียญครุฑลงบนท่อนไม้จำนวนสองท่อนครับ
ท่อนเนี้ยครับ โอเค อ่าพี่ครับจับแกมอยู่ตรงนี้ พอรู้สติแล้วไหมพอพอรู้สติยัง คุณน้าพอรู้สติไหมครับตอนนี้ พอรู้ไหม เอาออกมาเลยครับ
บอกแม่ธรณีให้เขาแกมัธยายด้วยนะ
มานั่งนี่ฮะคุณน้ามานั่งนี่
มาเดี๋ยว
เขามัธยาย
คุณน้าไม่ต้องเครียดอย่าไปคิดมากถ้าคิดมากมันจะหายได้ไงล่ะครับไม่มีใครเข้ามาทำแล้วครับ
หมอปลาให้คนในบ้านช่วยโยงสายสิญจน์รอบบริเวณ
ตามตามลงไปฮะหลบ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 ไปฮะ
แกมาบีดิ
ค่อยว่า อันนี้คือแกไปเอาของแกมาเองใช่ไหม
ครับไปก็ผมแหละเด็กเด็กคนอยากได้ผมก็เลยต้องซื้อให้
แพงไหมครับเนี่ย
ก็ ก็มันเหมือนจะมันพันกว่าบาทหรือสองพันนี่แหละครับคู่นึง หรือมันสามพันก็ไม่รู้ผมจำไม่ได้มันนานแล้วครับ
มันเข้าอะไรรู้ไหมฮะ เข้าไฟเลย
เขาควายหรอกมั้ง เขาควายเขา
เมนครับ
เห็นเนาะ
เอาไปเผาเลยฮะตรงเนี้ยไปเผาเลย
จากนั้นหมอปลาก็ให้ทีมงานช่วยกันเตรียมของเพื่อทำพิธีครับ
พี่มาอยู่บ้านหลังนี้กี่ปีแล้วครับ
เจ็ดแปดปีแล้วนะ
อ๋อคุณน้าเมื่อกี้คุยกับแฟนคร่าวๆอ่ะคือทีแรกอ่ะเพื่อนนะ ตอนที่เข้ามาอยู่นะก็คือยังไม่ได้ป่วยใช่ไหม เริ่มป่วยคืออยู่ได้ประมาณสองปี
มาอยู่แล้วสองปีเขาปีสองเลยเริ่มละแค่ราคากันมานะมาเป็น
สองปี สองปี ทีนี้เป็นมาน่ะ เริ่มนั่น ห้าปีหกปีแหละเริ่มที่มาถึงจุด
เริ่มหนักไปเรื่อย
ครับครับ
เอาคุณหน้าฟัง
ยังไม่เอาขันไปทิ้ง
คุณหน้าฟังสมมุติว่า เอ่อพวกมอพวกลางสงเนี่ยเขาว่าคุณหน้าโดนคล้อง
จ้า จ้า
อ้าวแต่พอโดนคล้องทำไมถึงไม่ช่วยเหลือเราล่ะ
ก็ไม่ไม่เอาออกไปให้ได้หมด
แสดงว่าเขาโกหกเราเขาต้องการเอาเงินจากเรา
นั่นเนี่ย
ทีนี้ก็ทำให้คุณหน้าเกิดความโกรธแค้นคนที่ว่าคิดว่าทำเขาใช่ไหมฮะ คนเหล่าพี่คะถ้าพูดคือพูดลอยฮะให้คนเชื่อแต่มาทำไม่ได้ก็เสียเวลาพูดเข้าใจไหมฮะ คือพูดให้คนนะเขายุแยงตะแคงร่วมไม่สมควรพูดแล้วฮะถ้ารู้จริงว่าโดนคล้อง ต้องช่วยเหลือได้เดี๋ยวฮะมานี่เดี๋ยวดีตีดีแต่ปากดีแต่พูด ดีแต่ปากได้พูดใครใครก็พูดได้ แสดงว่าเขาโกหกกูหน้าหมามันก็ฟังใจตลอดว่าเราโดนคล้องก็ถึงทำไมร่างกายเนี่ยมันถึงไม่รู้จะหายจำไว้เราไม่ได้ถูกคล้องนะฮะ อย่าไปเครียดไม่มีใครถามไอ้แม่มอที่ก็บอกว่าโดนคล้องนะโกหกมันครับ เพื่อต้องการเอาเงินจากพวกเราฮะ เข้าใจอย่างฮะ พี่ลบนะตรงนี้ลบนะฮะ
เมื่อเตรียมของทุกอย่างเสร็จ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเตกาเมจารูเปสิริกะระตะเตจันตะลิเขวิมาเนติเประเตจักขเมตะรุวนะขะอะเนเคหะวะตุเมเคเตพรหมาจยันตุเทวาชาตตาปัตตตุโลกบาลพระโมคคัลลานยานพระสารีบุตรพระพุทธกุสัตโตพระโกนาคมโนพระพุทธกัสสพุทโธพระศรีสักขมุนีโกรพระพุทธบันทมพระนาโรจน
หมอปลา ก็เริ่มทำพิธีแล้ว หมอปลาใช้มือสัมผัสไปที่ศีรษะคุณทองสุข เธอก็มีอาการอีกครั้ง
พระตันหังอัฏฐอรหัตตังพระสุวรรณสามพันธุมาพระรามาสุพระวิทูภูริกาสุนันทสะพญานาคพยาพุทธพิเภกจมพูติเปหิมะมะตังเทพนาชันพามจตุระสมณตามทางวัดจตุดอกจตุพิดอก นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ก็ เออคุณน้า เอาข้าวตอกดอกไม้เนี่ยโรยให้รอบบ้านนะตัวนี้เลย โรยบนบ้านก่อนนะโรยบนบ้านก่อน ตำพิงอะไรโรยหมดเลย โรยให้รอบบนบ้านก็แล้วก็ลงมาลอยรอบรอบบ้านแล้วก็ให้ใครเอาน้ำมนต์ไปกับผมตามเลย คนที่มีรอบประจำเดือนอย่าโรยนะครับ น้ำมนต์นะฮะกับกับกับผมกับผมตาม ผมหยิบยาไอ้ไอ้พี่แก้วเนี่ย ให้แม่กินเลย ฟื้นฟื้นให้ ให้หมดเลยฮะ ได้ไหมทานได้ไหม ทานไปเลยฮะทานไปเลยฮะ
จากนั้นหมอปลาให้คนในบ้านช่วยกันนำข้าวสารและน้ำมนต์ที่ผ่านการทำพิธีแล้วไปโปรยและประพรมรอบๆบ้าน
พี่ฮะน้ำก่อนจะกวดน้ำก่อน
สุดท้ายหมอปลาให้คุณทองสุขกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จพิธีครับ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย ให้พบท่านทั้งหลายเองหลายความสุขความเจริญกาลนานเทอญ
พี่เขาเขามาขอความช่วยเหลือในเรื่องอะไรครับ
ก็ช่วยเหลือเรื่องว่าคือพี่ผู้หญิงอะหลายๆครอบครัวเนี่ยเขามีความเดือดร้อนมากเรื่องเกี่ยวกับ การถูกพลังงานลี้ลับอะเหมือนว่าเจ็บป่วยแบบทางวิทยาศาสตร์เนี่ยก็ไม่สามารถช่วยเหลือเขาได้ที่เขาคิดว่ามันเกิดจากว่ามาอยู่บ้านหลังเนี้ย ก่อนที่มาอยู่เนี่ยมันเป็นบ้านที่รกร้างคือไม่มีคนอยู่ ก็คิดว่าน่าจะเกิดจากตรงเนี้ยเลยก็ให้ผมอะมาช่วยเหลือเข้าณวันนี้ครับตอนที่ผมเข้ามาทีแรกอะพอจอดรถปั๊บอะผมต้องถอยรถออกก่อนเพราะว่าตรงทางเข้าบ้านของหน้ากันเนี่ยมันมีต้อไม้จำนวนหลายต้อและมีอยู่สองต้อพอตอนที่เดินสำรวจเนี่ยที่มีเรื่องของวิญญาณเนี่ยเข้าไปอยู่ในตรงนั้นนะฮะมันเกี่ยวกับกับบ้านล่างด้วยที่ทำให้ตัวของพี่เนี่ยเจ็บป่วย และพอขึ้นไปข้างบนบ้านเนี่ย ก็เจอไก่พวกเขาไฟแล้วก็ผานขัวที่ว่าตัวของพี่กันเนี่ยไปรับมา เมื่อแกมีความทุกข์ก็ถูกคนที่ว่ามิจฉาชีพทั้งหลายเนี่ยหลอกต่อให้รับของที่ไม่เป็นมงคลนะเข้ามาในบ้าน ก็ทำให้ตัวของพี่เนี่ยไม่รู้จักหาย ประจวบกับแกว่าแกคิดว่าแกถูกของคือไปเชื่อคำบอกของพวกแม่หมอที่แกบอกว่าแม่หมอบอกว่ามีคนทำก็เอาความคิดของแม่หมอคนนั้นนะมาคิดอยู่อยู่ในวัวตลอด ก็ทำให้การจะในปองแกเนี่ยมันเริ่มมีความทวีรุนแรงมากขึ้นครับผมก็บอกแกว่า ถ้าคนเนี่ยเขาพูดอะไรก็ได้เพื่อให้มันน่ากลัวถ้าเขารู้จริงอ่ะทำไมเขาถึงรักษาเราไม่ได้ล่ะก็พยายามบอกให้สติแกว่ามันไม่ใช่ อย่างที่แม่หมอคนนั้นพูดเพราะถ้ารู้จริงครับ คุณต้องช่วยเหลือเขา ไม่ใช่ว่าบอกทุกอย่างแต่ทำไม่ได้แม้แต่อย่างเดียวก็อย่าพูดเลยครับผมอยากจะฝากว่าเมื่อ เรามีความเชื่อเนี่ย เราต้องเชื่อโดยเหตุและโดยผลไม่ใช่เชื่อแต่คำผมมันพูดว่าคุณโดนเขาโดนของแต่ไอ้คนนั้นแหละช่วยเหลือเราไม่ได้ และอีกอย่างหนึ่งอ่ะ การที่เราเจ็บป่วยหรือเรามีความทุกข์เนี้ย เราต้องไปหาคนที่มันแก่ทุกทุกจุดไม่ใช่ว่าปวดหัวแต่ไปหาช่างทำรถ ก็เหมือนเคสเนี้ย ป่วยแต่ไปหาพระ ความจริง พระไม่สามารถจะช่วยเหลือเรื่องพวกนี้ได้ แต่ถ้าเราอยากศึกษาธรรมะ นั่นแหละครับคือสิ่งที่มาถูกต้องต้องไปหาพระครับขอฝากไว้ครับ
คุณป้าครับในช่วงตอนเย็นนั้นตอนนั้น กำลังทำอะไรอยู่ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นได้
หมดก็ เพื่อนบ้านเขาก็มานั่งคุยกันก็ถามกันดีๆนี่แหละพูดถึงความเป็นมา ว่าเราเป็นยังไง เราก็เล่าให้เขาฟังยังเล่าไม่หมดเลยที่นี่มัน มันคลื่นคลื่นท้องพวกที่นี่มันก็อยากร้องเขาก็พูดอะไรก็พูดไป
ตอนนั้นตอนนั้นรู้สึกตัวไหมฮะอะไรไง
บังคับตัวเองไม่ได้
คือรู้หมดทุกอย่างใช่ไหมฮะ
อืมมันบังคับไม่ได้
ในระหว่างการทำพิธีครับตอนนั้น คุณป้ารู้สึกยังไงบ้างตอนนั้น
ก็รู้สึกว่าปวดหัวปวดเมื่อยไปหมดตัวนี่เนี่ยปวดหมด ปวดหมดร่างกายเรานี่
แล้วพอหลังจากที่ที่หมอปลาทำพิธีเสร็จแล้วครับเป็นไงบ้าง
มันว่าร่างกายเราว่าจิตใจเราชื่นขึ้นมาหน่อยหนึ่ง สดใสขึ้นมาในดวงใจของเรานี่
คนเราไม่อาจหลีกหนีความทุกข์ไปได้ ทุกคน ล้วนต้องเผชิญกับมัน ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง แต่เราก็มีวิธีดับทุกข์ได้ด้วยตัวของเราเอง นั่นก็คือสติ ถ้าหากเรามีสติและพิจารณาถึงปัญหาอย่างมีเหตุและผล เมื่อเราเข้าใจถึงแก่นแท้แล้ว เราก็จะสามารถแก้ไขปัญหา และก้าวผ่านความทุกข์นี้ไปได้ครับ สำหรับคุณผู้ชมที่พบกับเรื่องราวลึกลับหรือเชื่อว่าถูกคุกคามจากฝีมือของภูตผีสิ่งเหนือธรรมชาติรายการมือปราบสัมภเวสีอาจจะเป็นอีกทางเลือกที่ช่วยคุณได้สามารถติดต่อรายการได้ตามช่องทางต่อไปนี้เลยครับ พิเศษสำหรับแฟนรายการมือปราบสัมภเวสีร่วมกิจกรรมลุ้นรับของที่ระลึกจากทางรายการ กติกาเพียงเขียนจดหมายระบุข้อคิดพร้อมระบุชื่อตอนที่ได้รับชมจากรายการมาตามที่อยู่ต่อไปนี้ หรือโพสต์มาทาง เฟซบุ๊ก รายการมือปราบสัมภเวสีข้อคิดที่โดนใจทีมงานจะได้รับของที่ระลึกสัปดาห์ละสองรางวัล ติดตามการประกาศรายชื่อผู้ที่ได้รับรางวัลได้ทุกวันจันทร์ทาง เฟซบุ๊ก รายการมือปราบสัมภเวสี ผวาอาถรรพ์เจ้าที่แรง ตั้งศาลให้ไม่ยอมอยู่ ผีออกจากศาลเข้าร่างคน
กูจะฆ่ามัน